สวัสดีค่ะ พบกับอวยพรที่โชว์รูมเกษตรนวมินทร์นะคะ วันนี้นะคะอวยพรอยู่กับรถรุ่น XL+ Sport แต่งชุด เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider ค่ะ มาดูด้านหน้ากันเลยนะคะ ด้านหน้าคันนี้นะคะของเขานะคะ กระจังหน้าใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ เป็นกระจังหน้าของ เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider นะคะ ด้านหน้าของเขาอักษร Ford ตัวนี้นะคะ เป็นอักษรสีแดงแบบนี้เลย ให้เข้าสีเดียวกับตัวรถนะคะ เป็นกระจังหน้าสีดำด้านนะคะ พร้อมไฟสิวสามจุดด้านบนตรงนี้เลยนะคะ ส่วนด้านล่างของเขานะคะ คางของเขาตรงนี้นะคะ จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นเซ็ตของ เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider เลยค่ะ ด้านข้างที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นไฟตัว C นะคะ เบ้าไฟตัว C ของเขาจะใหญ่ ๆ แบบนี้เลยค่ะ ด้านหน้าของเรานะคะ มีครอบไฟหน้าให้ด้วยนะคะ มาดูที่ซุ้มล้อกันค่ะ ของเขานะคะ จะเป็นซุ้มล้อแบบหกนิ้วนะคะ ไม่มีหมุดนะคะ แต่มีร่องหมุดตรงนี้นะคะ เป็นแบบใหญ่ ๆ แบบนี้เลยค่ะ รับกับล้อแม็กขอบ สิบหก ของเรานะคะ เป็นลายดอกไม้นะคะ ขลิบเงินแบบนี้เลย ทำให้รถดูสวยเลยค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ คู่กับยาง Monster นะคะ เอ ที สอง นะคะ ซีรีส์นะคะ สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก แม็กขอบ สิบหก นั่นเองค่ะ แก้มข้างของเขานะคะ กับเครื่อง สองจุดสอง นะคะ เกียร์ หก สปีดนะคะ คันนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะคะ สติกเกอร์กันค่ะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าเลือกลายนี้เลยนะคะ Ford Ranger นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะไม่มีสาดโคนนะคะ เป็นอักษรฟอนต์อย่างเดียวค่ะ พร้อมกับเบ้ากันรอยตรงนี้นะคะ มีเสริมหล่อให้นะคะ พร้อมกับคิ้วกันสาดสองฝั่งเลยค่ะ ทั้งด้านข้างหน้าแล้วก็ตรงแคปตรงนี้นะคะ เสริมหล่อกับราวหลังคานะคะ ราวหลังคาตัวนี้นะคะ เป็นแบบดำด้านนะคะ ปกติรุ่นนี้เขาจะไม่มีมานะคะ มีครอบฝาถังให้ด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะทำให้หล่อเพิ่มขึ้นเลยค่ะ มาดูด้านท้ายกันค่ะ ด้านท้ายของเขานะคะ เราก็จะมีครอบไฟท้ายให้ด้วยนะคะทำให้ท้ายตรงนี้ดูเข้มขึ้นนะคะ มือเปิดฝาท้ายนะคะอวยพรก็จะมีเสริมเป็นมือเปิดฝาท้ายรูปดาบให้นะคะ มีไฟส่องให้ด้วยนะคะ มีอักษร Ranger เล็กๆแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับตัวนี้นะคะที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะของเรานะคะ ปกติ Ranger จะไม่ใช่ฟอนต์แบบนี้นะคะ ลูกค้านะคะขอเปลี่ยนเป็นแบบนี้เลยทำให้รถดูเท่ขึ้นเลยค่ะ คันนี้มีเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ คันนี้นะคะ ปกติแล้วรุ่นนี้นะคะ เขาจะไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ แต่อวยพรนะคะ เสริมให้กับลูกค้าตรงนี้เลยนะคะ ไฟตัดหมอกตรงนี้นะคะ สามารถเพิ่มเติมได้นะคะ ถ้าอยากแต่งแบบนี้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะคะ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ทักมาที่หน้าเพจอวยพรนะคะ หรือ INBOX มาหรือโทรมาที่ ศูนย์ หก สี่ เก้า สี่ เก้า หก สี่ หก สาม ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พาชมเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ